รู้สึกคิดถึงภาพเก่าๆของจุ้มจิ้มในขณะที่ ยังล้มลุกคลุกคลานหรือยังที่เคยยังอยู่ในบ้านอะคาเดมี่แล้วก็ได้กำลังใจจากทุกคนโดยที่จิ้มยังไม่รู้ตัวมาก่อนอ้าวจะร้องไห้เดี๋ยว แต่ว่าพอออกมาแล้วเนี่ย ได้มาเจอทุกคนได้มาเห็นว่าทุกคนเนี่ยคอยให้กำลังใจอยู่ ก็เลยอยากจะรู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นเรื่องที่เป็นเหมือนของขวัญแล้วก็รางวัล ที่ฟ้าประทานให้ให้กับจุ้มจิ้มนะคะที่ได้มีโอกาสได้รับกำลังใจจากทุกๆคนในวันนี้นะคะก็อยากจะมอบเพลงนี้ให้ อาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ถ้าเกิดใครร้องได้ก็ช่วยช่วยจุ้มจิ้มร้องด้วยนะคะอันนี้สำหรับทุกคนชาว JaaJJFC ค่ะ
วิดีโอถ่ายฮะ
ฟ้ายังมีตา ฟ้าลมให้มาร่วมทาง ท่ามกลางคืนวัน ที่เหนื่อยล้ากายใจ ให้ยังพอมีแรงสู้ไป ถึงลงก็รู้ว่าฉันยังมีมือของเธอที่ฉันนั้นพลั้งนั้นพลาดอะไรไปอย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย และทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไรก็คิดทุกครั้งว่าได้อะไรมาและพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจกับความฝัน ใส่มือเธอนะ อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน เมื่อฉันลืมตา แค่ได้มองเห็น เห็นเธออยู่กับฉัน ท่ามกลางคืนวัน ที่เหนื่อยล้าไม่หวั่น ได้รางวัลคือเธอมาแล้ว ลงก็รู้ว่าฉันยังมีมือของเธอถึงฉันนั้นพลั้งนั้นพลาดอะไรไปอย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย
และทุกๆครั้งที่เสียอะไรไปเท่าไรและคิดทุกครั้งว่าได้อะไรมาและพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ อยู่ตรงนี้นานนานนะเธอ
ได้ไหมคะ
ฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจ จะฝากฝัง ใส่มือเธอนั้น อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน เพียงความตั้งใจ ที่เป็นของฟ้า นี้นานนานนะเธอ จากวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่ตรงนี้หัวใจ จะฝากหวัง ใส่มือเธอ นั้น อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน
ขอบคุณค่ะ ก็